Hello guys สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม XD กับเกม All Star Tower Defense ที่หายไปนานพอสมควรผมไม่ได้ stream ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มา อัปเดต mini update ของเกมนะผมซึ่งไม่มีอะไรเลย จะว่าไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้ดิเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เพิ่ม Star Pass ที่รีใหม่ไปแล้วนะผมซึ่งเวล100ก็น่าจะเป็นเอเลนกับยูมินอะไรไม่รู้นะผมจากอันนั้นนะผม Attack on Titan เนาะ ซึ่งก็เอเลนก็ย้อมแมวขายอีกเช่นเคยนะผม แล้วก็ที่น่าภูมิใจคืออัปเดตนี้เขาไม่มีตัวจาก Stardust มันหลอกแดกเงิน ซึ่งก็จะมีรอที่เพิ่มเข้ามานะผมณตอนนี้นะ ตอนบ่าย 2ที่ผมอัดอยู่ก็จะมีรอ แล้วก็จะมีตัวละคร 5 ดาวที่สามารถทำให้เป็น 6 ดาวได้จาก Black Clover ซึ่งผมไม่รู้ชื่อตัวละครแล้วผมไม่เคยดูนะผมก็คือตัวนี้ใช้ 5 ตัวเนาะ แล้วก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดตอนบ่าย 2นะครับผมนะตอนนี้ที่ยังเข้าตู้อยู่ก็คือตัวละครจาก One Piece นั่นก็คือ CP0 นะผมจากภาควาโนคุนิเนาะแล้วก็ตู้จีก็เป็นพวกนี้เนาะ ก็ ตัวพอมทันชิโร่ปะก็น่าจะใช่น่าจะทำทันชิโร่ใช่ใช่ใช่ แล้วก็จะมีโค้ดใหม่ซึ่งได้150 Stardust นะผมซึ่งตอนนี้ผมจะมา รีวิวอันนี้ก่อนนะครับรอซึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยมันเป็นตัวที่ special หน่อยๆก็คือตัวจากอีเวนต์เก่านะผม ก็คือชิซุย skin นะผมตอนนี้เขาปรับเป็นตัวละครแบบเล่นได้แล้วนะผมนั่นก็คือตัวนี้เนาะ ซึ่งผมก็ทำ175ไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวเป็นคลิปแยกแล้วกันเนาะอ่ะ ตอนนี้ผมจะไปรีวิวรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราตัดไปในช่วงรีวิวรอเลยแล้วกันนะผมไปรีวิวกับน้องผมนั่นแหละไป เช็ดแค่รอบนี้มาแบบมีเสียงนี่ แม่งแสบหูแสบตาชิบหายเลย แบบวางปุ๊บคือ damage 400,000เลยแบบ 20,000 ปุ๊บ 400,000 ปั๊บเลยนะผมก็ ถือว่าแรงมากนะผม 20,000 ผมว่า มันไม่ได้แพงมากนะผม 24,000 นี่คือแบบโคตรแรงเลยนะ9วิดีที ซึ่งแสบตาไปหน่อยผมวางตัวเดียวก็พอนะผมอัพขั้นแรก 3,000 นะผมก็เป็น 23,000 นะผมมี skill กดเป็น skill warp นะผม ก็ตามตัวซึ่งไม่ warp นอก map ใช่โอเครู้เรื่องนะผม ซึ่งมันก็ยังเป็นท่าเดิมซึ่งอัพขั้นต่อไปเป็นท่าช็อตนะผมถ้าเกิดบ้านผมมีเสียงนกเข้ามาก็ขออภัยด้วยซึ่งมันเจียวจ้ามากครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงด้วยไม่รู้จะมีเสียงประทัดเข้ามาหรือเปล่าแต่บ้านผมไม่ค่อยมีใครเล่นนะปีนี้ ซึ่งช่วงนี้มันก็ไม่มีเลยนะมันเพิ่มแค่ damage แล้วมันก็ยังไม่เปลี่ยนท่าก็ยังเป็นท่าช็อตเหมือนเดิมนะผมก็รัวๆนะผมใช้แค่เงินดูแค่เงินก็พอนะว่าไม่ใช้เงินเท่าไหร่นะผม มันก็ยังเป็นท่าช็อตเหมือนเดิมนะผมต่อไปจะเปลี่ยนท่าแล้วนะผมแล้วก็เพิ่มระยะแบบโคตรเวอร์ แบบใช้เงินแบบเยอะมากผมครับขั้นต่อไปคือ3 ล้านนะน่าจะเป็น ขั้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าขั้นนี้ยังมี skill กดใหม่เพิ่มหรือยังนะผม เดี๋ยวเราลองกด skill ดูโอ้ยแสบตรานี่ อย่าลืมใส่แว่นออฟซัสนะผมซึ่งผมไม่มีสปอนเซอร์เพราะนั้นผมก็บอกไปเฉยนะผม ไม่มีนะยังไม่มี skill กดเพิ่มนะผมแต่ก็กดได้เป็น skill warp นะผม อ่ะ อัพขั้นสุดท้าย พอเรากดที่ skill มันจะมี skill เพิ่มนะผมซึ่งกดไป หรอ เอ๊ะ มันล้างมอนเหรอ skill ของรอมันล้างมอนแต่ผมมองว่ามันช้าไปนะ skill cooldown มันช้าไปนิดนึงแต่เป็น skill ล้างมอนผมไม่รู้ว่าเอาไปใช้ในเอเซนได้หรือเปล่านะผม เอ๊ะแต่มันก็ไม่ดีหรือเปล่าวะมันใช้เงินเยอะเกินไปผมว่ามันก็ไม่ work หรอกเผลอๆใช้เงินเก็บพอๆกับริมูรุเลยมั้งแต่มันก็ warp ได้แหละ แต่ damage มันก็แรงพอสมควรนะผมเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปใช้จริงๆก็เวล1ก็พอแล้วมั้งผมว่าแต่มันวางได้เยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรอร่าง6ดาวก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะผมตีเยอะเหมือนกันนี่คือ buff 300% นะครับตี20 ล้านผม buff ไอ210ไม่ทันก็ช่างมันนะผมเดี๋ยวผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วรอก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปเร็วมาเร็วมีหลายคลิปอยู่นะครับผมไปนะฮะสำหรับรอคลิปนี้